สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาดูการประกอบ ยาง ใส่กระทะ นะครับ วันนี้ไม่ต้องจ้างช่างนะครับ ไม่ นะเครื่องถอดเครื่องประกอบไม่ต้องเอานะ เราเอาแบบ ทำเอง นะกระทะนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ กระทะใหม่นะ กระทะใหม่ แต่ว่า นี่ครับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูเบอร์กันหน่อยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เห็นเบอร์ไหม เห็นเบอร์ไหมเนี่ย สอง หกห้า ทับเจ็ดศูนย์ อา สิบหก นะครับ ยางขอบสิบหก นะครับยางมือสอง นะ เนี่ยน้ำมันหมู นะครับ ใช้น้ำมันหมูครับ ทาขอบ ให้ลื่น นะครับเราใช้น้ำมันหมูนะ
หมูมาใส่กระเทียม กองหัวสม
คนอื่นอาจจะใช้ น้ำมันอื่นก็แล้วแต่นะครับ คนอื่นจะใช้น้ำมันอื่นก็แล้วแต่ แต่ว่าของเราเนี่ยใช้น้ำมันหมูนะครับ สูตรน้ำมันหมู แล้วก็ ทาตรงขอบ ทาตรงขอบ เนี่ยทาตรงขอบยางเนี่ย ทาตรงขอบยางนะครับน้ำมันหมู สูตรน้ำมันหมู ทาตรงขอบยางนะครับ เพื่อเป็นสารหล่อลื่นนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ดูนะครับวิธีทำ นี่ นะ นี่ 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 อันต่อไปก็ใช้ค้อน นะครับใช้ค้อน ตอกลง เข้าเรียบร้อย นะ เหลือด้านบน นะ เหล็กงัดยางของเราผลิตขึ้นมาเองนะครับนี่ ผลิตขึ้นมาเองนะ ใครสนใจก็ ทำตามได้ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ นะ ไม่ห่วงลิขสิทธิ์
ทำแบบนี้ย่างจ้าง
นี่ สำหรับช่างนะ ช่างที่ไม่อยากจะซื้อ ก็ทำตามนี้ได้นะครับ ทำแบบนี้ได้เลยสำหรับช่าง นะ ดูสิว่ามันจะใช้ได้ไหม นี่ ลำดับแรกเราก็ เอาขอบให้ลงซะก่อน นะครับ ขอบด้านหนึ่งให้ลงซะก่อนนะครับ นี่ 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 ดันขอบด้านหนึ่งให้ลงซะก่อน แล้วก็ ใช้ คีมล็อกอย่าพึ่ง ใช้เหล็กงัดยางค่อยๆ ค่อยๆงัดลงไปก่อน สลับข้างนะครับ สลับข้างงัดนะครับ สลับข้าง นี่ สลับข้างงัดนะครับ นั่น นะ ทีนี้เพื่อเพื่อตึงแล้วนะ เมื่อตึงได้ที่แล้วเราก็ใช้ คีมล็อกล็อกเอาไว้ด้านหนึ่งนะครับ นี่ นี่ คีมล็อกล็อกไว้ด้านหนึ่ง ทีนี้ก็ใช้ ตัวนี้ งัดเลยครับ
ลงโอเค
ใช้ตัวนี้งัดเลย นะ
แรง
ด้านหนึ่งเราก็เหยียบเหยียบด้านนี้ให้ลงนะ เหยียบด้านนี้ให้ลง แล้วก็งัด นี่ คีมล็อกไม่อยู่ มันไม่แน่นเหรอ เดี๋ยว หันเข้าให้แน่นๆ นี่ ดูดู นี่ นี่ ดูครับดู นี่ นี่ ทีนี้ก็ใช้ค้อน ใช้ค้อนกระทุ้งลง นั่น แค่นี้ครับ แค่นี้ครับ เข้าเรียบร้อยครับ สำคัญมันตรงที่ขอบเนี่ย ขอบเนี่ยอย่าให้มันแตกนะ นะถ้าใครทำไม่ระวังเนี่ย ขอบมันจะแตก ทีนี้มันจะ
ลมบ่เข้าลมบ่อยู่
ลมไม่อยู่ ถ้าขอบแตกนี้ลมมันจะไม่อยู่นะ เราต้องทำด้วยความระมัดระวังนะ นะ ต่อไปก็เอาไปเติมลมดูนะ เติมลมดู
เดี๋ยวได้เออ
พักไว้ก่อน เห็นไหมมันเข้าแล้วเริ่มไหม อ่าติดแล้วเห็นไหม อ่า เห็นไหม ติด เดี๋ยว เขาใช้กี่ปอนด์เดี๋ยวหาปอนด์เนี่ย พี เอส ไอ สี่สิบปอนด์ นะ เนี่ย สี่สิบปอนด์ยังเห็นไหมเนี่ย สี่สิบ พี เอส ไอ เนี่ยสี่สิบปอนด์ เพิ่งได้สิบห้าปอนด์เอง เนี่ย เห็นไหมนี่ อันนี้เพิ่งเพิ่งได้ยี่สิบห้าปอนด์เอง ดันเข้าไปอีก เอาประมาณสัก สามสิบนะได้แล้วสามสิบแล้ว เอาสามสิบห้าพอ สามสิบห้าจุดแปด ยังไม่ใส่ลูกศรเลย ยังไม่ใส่ลูกศรเลย ใส่ศรก่อนมันถึงจะอยู่ ลมถึงจะอยู่ เนี่ย เนี่ย เติมลมเข้าไป เติมลมเข้าไปเติมลมเข้าไปเห็นไหม เขาให้เติมสี่สิบนะ สี่สิบ พี เอส ไอ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย สี่สิบ พี เอส ไอ เนี่ย นะ พี เอส ไอ ก็คือ สี่สิบ พี เอส ไอ ก็หมายถึง ลมยางมาตรฐานสี่สิบปอนด์ นะครับ <coughs> เราจะใช้ ประมาณสักสามสิบห้า เพราะว่ายางมือสองเนี่ย เอาแค่สามสิบห้าก็พอ สามสิบห้าเห็นไหม สามสิบห้าโอเค อยู่แล้ว ทีนี้ก็ไป ทดลองว่ามันอยู่ไหม โอ้ย แข็งมากเลยขนาดสามสิบห้านั่นนี่ขอบ ดูขอบเป็นไง เงียบสนิทไหม นี่เห็นไหม เนี่ย ขอบรั่วไหม นี่ ถ้ารั่วมันก็เป็นฟอง ถ้ารั่วมันก็เป็นฟองแฟบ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 ขึ้นไง เห็นไหม เข้ามาใกล้เลยดูใกล้ๆเลย ถ้ามันรั่วมันก็จะเป็นฟองแฟบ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 ขึ้นเนี่ย เนี่ย เห็นไหม นิ่งเลย เงียบสนิท พลิกดูอีกด้าน เป็นไง เป็นไง เงียบสนิทเลย เนาะ เงียบสนิทเลยไม่มีฟองแฟบๆเลย เงียบสนิท เงียบสนิทเงียบสนิท นะ ไม่มีฟองเลย เอา ผ่าน ผ่าน จบ